Is I didn't know, I didn't know want to be ไปเรียกพี่ไก่ดีไหมเนี่ย สวัสดีค่ะพี่ๆไลน์นี้มาพบกันกับนะคะเดรสแฟชั่นญี่ปุ่นป้ายวาฬค่ะพี่ๆที่ลูกค้ารอคอยหนักมากพี่ ตัวนี้นะคะ แล้วตู้นี้คือได้มาแค่เท่าไหร่ลูกอะดูก่อน มาเออมาสาม มาสามเท่านั้นเธอ เธอ เออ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 คุณแม่คะมาสามลูกเท่านั้นค่ะ วันนี้ทำไมแต่งหน้าเรียบเฉยจังเลยอะค่ะ คุณแม่นะคะ นี่ต่อมแต่งหน้าเรียบเฉย สั่ง811ครึ่งลูก เออเจ๋ง ขอบคุณค่ะ พี่เอ็มลูกค้าเอา811ครึ่งลูก สวัสดีค่ะ W88 นะคะ พี่ค่ะไลฟ์นี้นะคะ มาพบกันกับเด้อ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 อุ้ย W88 หุย
เด้อนางเด้อ
มือหนึ่งมาเลยจ้ะน้องอ้อม เอามา Uniqlo ไหม
Uniqlo ค่ะ
อยู่ไหมเฮ้ยแม่ Uniqlo มือหนึ่งมาว่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูชั้นผ้าจ้ะพี่จ๋าเดรสญี่ปุ่นแฟชั่นนะคะพี่เดรสแฟชั่นญี่ปุ่นเดรสแฟชั่นญี่ปุ่นเลยอุ้ยมือหนึ่งเปิดมาก็มือหนึ่งเลยอ่ะพี่ทำไงดีอ่ะโอ้สวยจังเลยอ่ะหญิง
สวยเนาะ
สวยเนาะสวยเนาะ ดีไซน์ดินขอแชร์แป๊บหนึ่งนะคะแม่ประมาณ800กลุ่มก่อนนะคะ เพื่อความ ยุติธรรมให้กับสังคมไทย
Black 09
จริงเหรอน้องอ้อม
โอ้990
เอามึงดูกูจะแชร์แล้วมันก็เข้าแต่กลุ่มแบบเสื้อกล้าม
ได้ค่ะ
พี่ยังไม่ได้แชร์นานไงมันก็เลยแบบ กูดีใจดินโชว์เลย ไป พี่คะ เอาไปคิวคลิปพี่ส่วนจำได้พี่จกเลย Uniqlo มือหนึ่งพี่จ๋า อ่ะ พี่ว่าอ้อมน่าจะดังกว่าของพี่ทำไมมันไม่ดังวะ Uniqlo มือหนึ่งมาเลยจ้ะพี่จ๋า oh my god พี่จ๋ามือหนึ่งว่า โอ้โหพี่มือหนึ่งว่ะแม่นะคะไซส์ L ด้วย มาพี่จ๋าตัวนี้ W88 มาแค่3กระสอบใครอยากได้แบบกระสอบใหม่ก็เหลืออีกแค่2นะพี่นะน้องอ้อมเนาะแขวนไหมแมวเนาะ พี่เริ่มเลย ตัวนี้น้องจะเป็นรวมผ้านะพี่นะ น้องเขียนมาเป็น Lady Poly Dress นะคะ
ค่ะ
แต่เท่าที่เราเคยรีวิวล็อตก่อนๆคือน้องจะมาคละเนื้อผ้ามากเลยคุณพี่นะคะ พี่ๆก็มาซื้อหนูได้เลย
ก่อนคือตัว
ล็อตก็สวยมากถามพี่เดือนได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่เดือนคะ มาการันตีสิอุ๊ยการันตีสิเฮ้ยถูกแล้วนะคะ คุณพี่เดรสแฟชั่นรวมผ้าหรือว่าเดรสญี่ปุ่นเนาะแม่นะเดรสแฟชั่นญี่ปุ่นพี่ดูน้องสวยมากผ้าใหม่สะอาดมากนะคะเอาแบบลายสวยๆหรือว่ามินิมอลเนาะ
ใช่เอาดอกลายเลย
เนาะเอาดอกลายเลยนะคะคุณรี
โอ้โหลายแบบวินเทจทั้งตัวเป็นมา
เนาะโอ้โหสวยมากยิงอ้อมดูโอ้ my god ค่ะ ตัวนี้ค่ะเลิศเลอ perfect นะคะเธอ ตัวนี้จะมีแบ่งเส้นเล็กอุ้ย cotton มาแล้วว่ะ
มาแล้วบอก
มาแล้วลูกจ๋า cotton มาเด้อลูกจ๋ามินิมอลจ้าโอ้โหแม่เจ้ากะเพราเผ็ด โอ้โหน้องอ้อมสวยมากเลยจ้าและตัวนี้มาแบบโอ้โหชีฟองมีสายมัดเอวด้านหลังเธอดู โอ้โหเธอดูความใหม่นางนะคะเธอโอ้โหเกินไปมากลินินมาแม่ลินินฮาวายมาจ้ะ ลินินฮาวายมาจ้ะแม่เข้ามาแล้วแม่คอมเมนต์ให้หนูหน่อยสิเร็วเร็ว ฮาวายลินินบ่อ้อม ลินินฮาวายแม่ดูดิโอ้โหลินินฮาวายว่ะแม่ โอ้โหที่สุดของที่สุดนะคะพี่จ๋าโอ้โห cotton อีก cotton ลินินอุ้ยแม่ มินิมอลมูจิสีดำลินินพี่จ๋า ปังมากแขนยาวโอ้โหทารีนะแกเอ้ยจะเป็นลม ไม่เอาเนาะสีมันมืดไปเนาะ ยุย SHEIN กูเห็นป้ายดำนะอ้อม
ยู
ยุย SHEIN SHEIN พี่นึกว่า Uniqlo ป้ายดำไปตี
ของน้องอ้อมมาของแท้แม่
โอ้โหพี่ดูดิ
ของแท้
โอ้ Uniqlo อีกแล้วพี่จ้าโอ้โหพี่จ้าฮะใหม่มากเธอ ที่สุด น้องอ้อมสวยจัง โอ้โหเธอเกินไปมากเกินเรื่องไปมาก อันนี้เหมือน Uniqlo เลยเนาะมีฟองด้วย ใหม่มากเธอ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีพี่ลูกค้าค่ะไลน์นี้มาพบกันกับเดรสแฟชั่นญี่ปุ่นจ้ะพี่ตัวนี้ในตำนานความใหม่เลยนะพี่ตำงาน
ทำงาน อุ้ยสวยจัง
อยากไปจะ สวยจัง
สวยเซ็กซี่นะคะ
นี่พี่ได้ Uniqlo
Uniqlo
Uniqlo พี่จ๋า Uniqlo มีบราด้วยตัวนี้ค่ะสวยมาก
เซ็กซี่ขยี้ใจก็มี
ขยี้ใจมากคุณพี่โอ้โหพี่ความเวอร์ความวังนั้นต้องยกให้นางพี่วรพงศ์สวัสดีจ้าโอ้โห
สวัสดีค่ะ
เอามาไหมตัวนี้ไม่เนาะเอาลายสวยๆดีกว่า
เฮ้ยแต่มันก็มูนิมอล
โอ้มูนิมอลอยู่ <laughs> cotton พี่จ๋าตัวนี้ปังมากเธอตัวนี้ cotton จ้ะพี่จ๋างานแบรนด์นะจ๊ะพี่ตัวนี้ยกก้อนจะอยู่ที่ 10,900 บาทจ้า แบ่งอุ้ย cotton จ้ะพี่จ๋า olive the olive เลยค่ะกระดุม800 เมตรไปเลย ไม่โชว์หน้าล็อกที่ใหญ่ติดกระดุมนี่โชว์หลังไปเลย แล้วดูอะไร cotton นะพี่นะโอ้โหอ้อมดูแขนแขนพองแขนยาว
สวยเนาะ
สวยเนอะสวยมากเธอ เซ็ตเล็ก เท่าไหร่อ่ะลืม 2,790 บาทพี่จ๋าเป็นเดรสแฟชั่นญี่ปุ่นเดรสแฟชั่นญี่ปุ่นนะพี่จ๋าตัวนี้ค่ะคละเนื้อผ้าเลยจ้ะพี่จ๋านะคะคละเนื้อผ้าเลยโอ้โหชีฟองเวอร์วังอลังการตัวยาวบึดบึดมินิมอลเวอร์ โอ้โห เกินมากเกินมากคาริต้ามาเลยจ้ะ คาริต้ามาเลยพี่โอ้โหพี่ดูคาริต้าคาริต้าค่ะเนี่ยสองแบ่งเซตเล็กให้ 2,790 ค่ะประมาณน่าจะประมาณ75 ตัวบวกลบได้นะพี่นะประมาณ75 ตัวบวกลบได้ค่ะ นี่โอ้โหพี่ดูดิ เวอร์มากเวอร์วังอลังการมากโอ้โห นี่ลินินเอาลินินเธอลินินลินินนี่ลินิน
นี่ดูของน้องอ้อมดีจอนบู
โอ้โหจอนบูเนื้อ cotton ด้วยนะโอ้ถ้ารีดจะสวยมาก He Heaven World Gallery He Heaven World Gallery คุณแม่โอ้โหแม่ดู เซ็ตเล็ก 22.5 กิโลค่ะพี่ประมาณ 75 ตัวบวกลบพี่จ๋างานขายดีเลยค่ะของทางร้านน้องหญิงอ้อม
ใช่อุ้ยเดซี่ว่ะ
อุ้ยพี่
เดซี่อุ้ยน่ารักว่าแม่ดูดิเนาะ
สวยอ่ะ น้องอ้อมได้เดซี่
มันเรียบหรูแต่มันดูแพงพี่
ใช่เอา อ้อมพี่ได้ cotton อีกแล้ว
นะคะ
cotton minimal สวยมาก
ตัวนี้บาบาโร่
จริงเหรอน้องอ้อมแบบนี้
บาบาโร่โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
น่ารักจังเลยงานนิยมแม่อย่างเงี้ยนิยม
อุ้ยดูดอกนี้ค่ะคุณจอม
โอ้โหกุหลาบดอกนี้เอานะมาแทงหัวใจคุณแม่
ดู A U ดู S ค่ะ
เออนี่มีที่มัดเอวด้วยแม่ตัวนี้โอ้โหน้องอ้อมสวยว่ะ
อุ้ยสวยจัง
เออมันเป็นอะไรไม่รู้เนาะต้องเอากาวทาช้างแปะปะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ผ้ามันดึงของหนูไป
จริงเหรอ แป๊บนึงแม่ตัวที่หล่นไปของแม่ทั้งหมดแล้วแม่ดูค่ะ cotton มาเวอร์มาก
ไม่ได้
natural cotton เหมือนไม่ได้ขับ เอ้าแต่มันก็ มันเป็นดีไซน์มาอย่างนี้เปล่าอ้อมเนี่ยข้างในเอ้า
บอแมน
เออใช่ไม่ได้กลับตะเข็บแม่บ้าบอมาก cotton จ้ะเป็นซับในฉันก็ว่าเบรสอะไรสีขาวแบบสวยเท่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แม่เป็นอย่างนี้โอ้ยนี่ cotton cotton สวยมากเธอตัวนี้ นี่ลินินอีกเออเอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป
อันนี้มันเป็นเล็กใช่ไหมคะ
จ้าอะไรลูก
นั่นใช่ไหม
แบ่งสเล็กชาย 22.5 โล 2,790 บาทยกก้อน 1,900 ลูกรีวิวลด200 บาทพี่จ๋าดูดิโอ้โหลูกไม้ทั้งตัวมีเข็มขัด เกินเนาะเกินมากเธอ
ใช่
ตัวนี้แฟชั่นเว้อร์
โอ ยพี่คะ
น้องอ้อมยศถาบรรดาศักดิ์เนาะ
ใช่
<laughs> พี่ดูดิ ครูหญิงอ้อมเอาไหมหรือไม่เอาอุ้ยเราไม่ค่อยสีสดสดใสเลยข้างหลังเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเรื่อยๆนะแม่เพราะว่า
พี่ดูนะตัวนี้คือแบบ
ผ้าเหมือนเนื้ออันนั้นเลยเนาะ
ใส่แล้วดูเป็นเจ้าคนนายคน
ใช่ค่ะแม่ดูแบบดูแพงอ่ะพี่ดูแพงเวอร์อ่ะพี่นะคะ แพงแบบเวอร์เวอร์แพงแบบเวอร์เวอร์เลยพี่ โอ
โอ้โหใส่สปาเกต้ตี้ค่ะคุณพี่
ย โอ้โหเนาะ
แบรนด์นะเนี่ย ใช่แบรนด์รีดินไงพี่
พี่เหมือนแบรนด์กันพี่ดู
แบรนด์
พี่โอ้โหสวยมากเหมือนจะเป็นแบรนด์แพงๆแพงๆเบอร์เนเนสเบสเบส
สวยจัง นี่
เก่งไหม
อย่างเนี้ย อึ้ง
โหพี่ดูดิ cotton ยาวเว้ยตัวนี้ยา cotton ยาว โอ้ นี่ก็ cotton นี่ก็ cotton พี่จ๋าดอกเล็ก ดอกเล็กดอกเล็กดอกเล็ก
อุ้ยตัวนี้เป็นแบบสวยจังเข้ารูปแบบพี่
สวยเนาะ
อืม
กรูฟค่ะพี่ดูโอ้โห
อุ้ยพี่ดูดอกขาวนี้
อุ้ยดอกขาวนี่อุ้ยน่ารักอ่ะเป็นสปาเกตตี้ด้วยนะอุ้ยกลาเซียกลาเซีย
D S
พี่จ๋าพี่ต้องซื้อแล้วแหละยกก้อนตัวนี้จะอยู่ที่ 1,900 บาทจ้ะพี่จ๋า 1,900 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าตัวนี้ โอ้โหพี่ดูน่ารักมาก
อุ้ยลินินอ่ะคุณจ๋า
ลินินเลยเหรอโอ้โหลินินคุณแม่ตัวนี้ลินินเขียวค่ะลินินเขียวพี่ดู สวยเนาะ ปังมากคุณแม่นี่เลยค่ะ นี่เลยคุณแม่ มาเป็นโอ้โห Uniqlo ไซส์ L อ่ะแม่ Uniqlo ไซส์ L พี่ดูโอ้โห ตัวยาวบึด ยาวบึด
แบบวินเทจ
น้องอ้อมได้วินเทจเลย
แล้วก็โปรงบานแบบสยามหมูมั้ง
เออโอ้ยสวยจัง สวยจังดูดิน่ารักเนาะ นี่เนื้อ cotton อีกแล้วแม่ cotton ผสม cotton ครึ่งหนึ่งนะคะแม่ โอ้โห
เหล้าขาวครึ่งหนึ่ง
เออ
ซาบอราซินของพี่
ใช่ค่ะคุณพี่โอ้โหพี่เวอร์มากตัวนี้ คุณแม่ดู
โอ้ my god พี่จอมคะ
โอ้ my god สวยจังเลยค่ะอุ้ยอ้อมสวย
สวยจังเลยเนาะ
โอ้ อันนี้ข้างหน้าเหรออันนี้คล้ายๆผ้าซาตินเลยเนาะ
ใช่
ดูดิคุยแม่
เอาดูตัวนี้สิน่ารักไหม
น่ารักมาก น่ารักมากเลยเธออุ้ยฮาวายอีกแล้วหญิงลินินฮาวายลินินฮาวายค่ะ
สวยนะ
เซเล็ก 22.5 โลนะพี่นะอ้าวลินินอีกแล้วพี่ตัวนี้ลินิน ลินินเธอเอซิมีลินิน minimal minimal ลินินนี่สวยมาก นะคะนี่ชีฟองจ้ะพี่น้องเป็นเนื้อผ้าคละเนื้อผ้านะพี่นะโอ้ยพี่ชีฟองเวอร์มาก
ว่ามันหลอกไหมน่ากลัวเนาะ
โอ้ทำไมมันดูตึ๊บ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 วะตึ๊บตึ๊บ เฮ้ยคุณแม่ตัวนี้ โอ้โหโคตรยาวเลยอ่ะพี่ดูดิ พี่ดู มันไปกับโทนป่ะวะหมายถึงเนื้อผ้าเหรอหรือว่าเป็นกับโทรศัพท์ พี่ตัวนี้เป็นชีฟองนะข้างในเป็นซับนะให้อย่างเงี้ยเป็นซับในกระโปรงพี่ดูดิ มา2,000จะอุ้ย cotton อีกแล้วพี่ cotton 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 จ้ะพี่จ๋าเพสโซเดีย cotton cotton ค่ะ สวยมาก ยกก้อนประมาณ300ตัวบวกลบนะคะพี่ตัวนี้โอ้ยพี่ โคตรสวยอ่ะดูดิ เนี่ย อัดพรีตมาอัดพรีต อัดพรีตมาพี่อัดพรีตมาเนี่ยพรีตมาเลยนะคะ ชีฟองโอ้แม่มันมีซับอ้อมดูดิซับอะเขามาแบบอย่างนี้เลยเว้ย
อันนี้ของมันปะเนี่ย
โอ้ยพี่ยังไม่ไลเลย พอก่อนเนาะอ่ะพอก่อนแป๊บนึงแม่เดี๋ยวจอมรีวิวเซต2ให้ดูโอ้สวยมาก สวยมากพี่แล้วผ้ามันใหม่นะคะผ้ามันใหม่นี่ cotton นะพี่นะ cotton cotton ค่ะตัวนี้มาเป็นแบบ สวยมากเนี่ยมันเป็น cotton นะเออมันเป็น cotton
ก้อนเหมือนกันนะ เป็นแบบมินิมอลเลย
ใช่เป็น cotton minimal ค่ะนะคะนี่ cotton สวยๆนี่ cotton olive the olive ค่ะข้างหลังเป็นจัมนะพี่นะเป็นผูกเอวอย่างเงี้ยเป็นจัมสวยมากอ่ะตัวอย่างหัวผ้าบางส่วนนะคะอุ้ยสวยมากเลยตัวนี้นะคะมันจะหลายบาทนี่นะคะ วานล็อตนี้มี tunic มาด้วยแล้วก็มีเดรสชีฟองพรีเมียมมาด้วยนะพี่นะใครอยากได้งานแบบไหนประมาณไหนแต่ cotton ยังไม่มีนะพี่นะ นี่สวยมากมันมัดหลังอยู่ข้างอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลยนะคะเป็นงานคลาสสั้นยาวนะพี่จ๋าไม่ใช่ยาวล้วนนะห้อมเนาะถ้าจะไปยาวล้วนต้องไป W47 นะคะพี่นะคะอันนี้เซ็ตเล็กอยู่ที่ 2,790 บาทกับพี่ประมาณ 70 ถึง 75 ตัวบวกลบอันนี้มันมีซับในทำไงดีวะมันถึงจะไม่หลุดหายเว้ย อันนี้โอ้โหแม่ดู
มัดไว้
มินิมอลโอ้โหมินิมอลอ้อมดูมินิมอลตัวนี้ สวยมากโอ้
ตัวนี้ยาวดีว่ะ
มัดแล้วนี่มันมีสายมัดนะ
กรีนด้วยนะพี่นะ
เดี๋ยวพี่มัดอ่ะเอามัดคืนไว้ให้หน่อยดิพี่จ๋าเกินมาโอ้โหชีฟองพี่จ๋างานแบรนด์ด้วยไปติดกระดุมเอานะพี่นะความเวอร์ความวัง โอ้ย cotton มาพี่ตัวนี้
อุ้ยชี
โอ้ชีอินเหรอ
ชีฟอง
พี่โอ้โหเซตหนึ่งนะเนี่ย อ้าวเหมือนคริสเตียนแล้วเนี่ย
หาหัวไม่เจอ
แม่บางตัวคือโอ้โหพี่ตัวนี้ชีฟองแขนยาวมีพี่ๆมุสลิมมาถามด้วยว่ามีเดรสยาวล้วนแขนยาวกระโปรงยาวด้วยไหม ไม่มีนะแม่นะ โอ้ คุณแม่ดูดิ
พี่เอาของหนูก่อน
โอเคเดี๋ยวเอาของน้องอ้อมก่อนนะคะ
สวยมากนะเอาโชว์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 
โอ้โห ตัวนี้แม่ดูนะมันดูข้างๆนะนี่ ดูเนาะ
สวยมาก
สวยมากเธอ ได้ไหม โอเคจบเซตหนึ่งค่ะต่อไปเริ่มเซตสองพี่จ๋าเริ่มเซตสองเลยนะพี่จ๋าเริ่มเซตสองเลยนะพี่จ๋า โหตัวนี้กลับตะกี้เอาจริงๆเขากลับมาถูกด้านแล้วว่ะพี่เป็นคนผิดเองพี่ผิดเองอะน้องอ้อม นี่คุณพี่ดูเซตแรกนี้ได้ Uniqlo มือหนึ่งไปแล้วหนึ่งตัวปะเอ้ยไม่มือหนึ่งอีกแล้วเธอมือหนึ่งแล้วเธอเกินไหม2,000 5,900 เยนลด 50% พี่ดูน้องเป็นคลาสั้นยาวนะพี่จ๋าคลาสั้นยาวเลยพี่จ๋านี่เลยโอ้พี่จ๋าอุ้ย สวยจัง นี่ใหม่มากเธอโอ้โหนี่ใหม่มากแต่ว่าไม่รู้ว่าใส่ไปทางไหนใส่ไปทางนี้แหละเนี่ย พี่เหมือนดาราใส่เลยเว้ยตัวนี้ดูดิ อุ้ยอ้อมดูดิพี่เป็นดาราคนหนึ่งป่ะ เจ๋งมากอะแม่ หนูเจ๋งเวอร์นี่ลินินมาเธอลินิน ลินินมาค่ะลินินค่ะพี่ลินินลินินเลยลินินเลยลินินลินินลินินชีฟองค่ะชีฟองสวยๆค่ะชีฟองสวยอุ้ยคุณแม่ มันเป็นแบบใดนี่แบบผูกหลังนี่ อุ้ยคุณพี่ ดูแม่หญิง อุ้ยลินินค่ะลินินอีกแล้วเธอลินิน ลินินสีชมพูอีโรโนฮิอีโรโนฮิพี่ อีโรโนฮิลินินอีโฮโรนิอีโฮโรนิ อีโฮโรฮิ เซเล็ก2790เด้อพี่เด้อนะคะยกก้อน 1,900 ลูกรีวิวลด200 บาทนะคะใครชอบ F ได้เลยนะคะคุณพี่ตัวนี้ค่ะ ดีแฟชั่นญี่ปุ่นนะคะนี่เลยโอ้ยเธอดูดิ น่ารักน่ารักน่าใจนะคะคุณพี่เอ้ เฮ้ยเหมือนแนวเอ็กเซกเลย แนวเอ็กเซกเลยอุ้ยพี่เฮ้ยเอาทำไมสวยจังตัวนี้ เฮ้ยแม่ มันคล้ายๆมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวรอน้องออมก่อนโอ้โห cotton cotton คือที่สุดตัวนี้ cotton แบบโอ้โหดอกเลยพี่ cotton เลยโอ้โห เหลืองๆมา แอนนี่ฟาร์มค่ะ แอนนี่ฟาร์มคุณพี่แอนนี่ฟาร์ม แอนนี่แอนนี่ฟาร์มแอนนี่แอนนี่ฟาร์มอุ้ยสวยจังเลยสวยนี่ ลิเอ้ย cotton ค่ะแม่ cotton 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 100%ค่ะคุณแม่แอนนี่ pocket แอนนี่ pocket 82เลยเหรอโอ้แปดแปดสองสองสามสี่สิบ80ตัวเลยแม่เซตแรกอ่ะโอ้ เยอะจัง จำใจไป70หน่อย โอ้โหพี่ดูชีฟองตัวนี้ ปังมากเธอ ปังมากน้องเป็นคละเนื้อผ้านะพี่นะคละเนื้อผ้านะคะ โพลีชีฟอง แล้วก็ cotton นะพี่จ๋า นะพี่จ๋า ขึ้นน่ารักแท้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนั้น ตัวนี้มีที่มัดเอวด้วยนี่ลายน่ารักเวอร์ minimal minimal ค่ะพี่ minimal Uniqlo นั่นเอง Uniqlo Uniqlo นั่นเอง Uniqlo ค่ะพี่ Uniqlo ปังหลายพี่ปังหลายเวอร์อุ้ยพี่ดูดิ ที่สุด และตัวนี้นะพี่นะโอ้ ดูสิคะ cotton มาจากพี่ตัวนี้ cotton ค่ะ cotton เลยโอ้โหพี่ดูดิ cotton สวยมาก สีฟ้าสดใสไวๆควิกเวอร์คุณพี่ตัวนี้ นี่โอ้โหชีฟอง ชีฟองแป๊บนึงนะคะคุณพี่ ชีฟองแป๊บนึงนะคะพี่ขอขยับพัดลมก่อนมันแรงโพดแรงโพดโอ เค โอเค นี่เฮ้ยเธอ สวยมาก
นี่จะให้แฟนเหรอ
ไม่ต้องแขวนหรอกเนาะเพราะมันไปด้วยกันไม่ได้เราไปกันไม่ได้ตอนนั้นนะเฮ้ยน้องอ้อม เหมือนกี่เผาเลย เหมือนกี่เผาเลยดี สวยมากอุ้ยยิงอ้อมอุ้ยพี่ โอ้โหพี่ต้องซื้อเซตสองแล้วยิงอ้อมดูดิ เซตสองมีแต่ตัวปึ้งเลยจริง พี่จ๋า เวลาดูพี่ต้องดูให้จบ กระสอบอ่ะพี่นะคะน้องอ้อมเนาะ อุ้ยน้องอ้อม สวยว่ะ พี่เดือนมาซื้อ เซตนี้เร็ว cotton พี่จ๋าพี่เดือนมาซื้อเซตนี้เร็วเวลาดูต้องดูให้จบเซตจบกระสอบชีฟองที่เวอร์มากตัวนี้ พี่จ๋าดูดิพี่ไปติดกระดุมเอาเองนะนี่ มันโพดมันโพบักโม่บักแตงบักฟักบักแฟงบอกผ้ากันเอิน โอ้โหยิงอ้อม cotton เฮ้ยมันเป็นผสมว่ะขอโทษทีแม่ เฮ้ยน่ารักจริงๆได้โพลีโอ้ยพี่ตัวนี้ปังมากปังมากค่ะตัวนี้ด้านล่างเป็นแบบชีฟองด้านบนเป็นแบบผ้าร่องนะคะโอ้ออมสวยมากเลยอ่ะ ไม่มีแต่สวยๆเนาะ อุ้ยเธอดูดิ เวอร์มากเวอร์สุดๆนี่ชีฟองเวอร์เวอร์ชีฟองพรีเมียม นี่ชีฟองพรีเมียมอุ้ยสวยมากสวยเนาะออมเนาะ เนี่ยดูดิ พี่คลาสสั้นยาวนะพี่จ๋าคลาสสั้นยาวเด้อนะคะพี่นะคะ แก ไม่ได้มาเล่นๆแล้วนี่ ความใหม่ความสับ โอ้โหแม่ความติดกระดุมแบบ800 เมตรดูดิออมดูดิ มึง
โอ้ยแต่สวย
อู้แต่อะไรอู้สวยมากทำไงดี แขวนเลยมือ
ตัวนี้ด้วย
ได้แม่กระดุมแบบเวอร์มากตัวนี้แต่ว่า ติดกระดุม แม่ดูกระดุมมันสิแล้วดูมัดเอวข้างหลังอุ้ยสวยมากตัวนี้แม่ กระดุมมันเวอร์มากเลยนะเว้ยอ้อมเนาะ เซตแรกได้80กว่าตัว ลินินเธอตัวนี้ลินิน ลินินค่ะลินิน โอ้ยหญิงอ้อมพี่ได้ลินินอีกแล้วนี่ ลินินเธอสวยมากจ้าลายน่ารักมาก ชีฟองค่ะเป็นลูกไม้ชีฟองเลยน่ารัก นะคะพี่น่ารักมากนี่โอ้โหแม่ แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด นี่โอ้โห โอ้โหพี่ยุ้ยดูดิข้างล่างไม่ต้องใส่อะไรนะบอกไว้ก่อน ห้ามเด็ดขาดเอาออมสู ห้ามใส่อะไรเด็ดขาดเอา เนื้อ cotton เนื้อ cotton แล้วดูความใหม่นะพี่นะ เซตแรกมี80ตัวนะคะพี่ โคตรสวยเลย
โอ้ยอันนี้เหมือนแบบได้ไปแล้วตัวหนึ่งแต่ว่า สวยจัง
สวยเนาะอุ้ยอ๋อพี่ได้ตัวสวยอีกแล้วหญิงหญิงดู โหพี่มันเหมือนเดรสชีฟองพรีเมียมเลยเนาะ
เฮ้ยเอาไปแขวนได้
โอ้ยแขวนได้ จะตัวสวยๆเลยว่ะ พี่ไม่ต้องถามแล้วแหละว่าเซตไหนนะคะจ่อมรีวิวไว้2เซตเนี่ยพี่ต้องซื้อพี่เดือนต้องซื้อเซต2แล้วแหละน้องหญิงอ้อม พี่เดือนต้องเอาเซต2นะคะน้องเป็นคลาเนื้อผ้านะพี่ อุ้ยตัวนี้เวอร์มากเธอ เวอร์มากนี่เลยค่ะ ตัวที่หล่นของคุณทั้งหมดนะคะนี่จำโชว์ทุกตัวเห็นงานทุกตัวพี่จ๋า อ่าฮะอ่าฮะลินินอ่าฮะลินินปัก อุ้ยหญิงอ้อมลินินปักว่ะ โอ้ลินินปักจ้ะแม่ลินินปัก ลินินปักจ้ะแม่ อุ้ย เอ็กเปล่าเอ็กเซกเอ็กเซกเฟมี่เอ็กเซกเฟมี่โอ้ยแยกไปถ่ายรูปเอ็กเซกแม่ตัวที่หล่นของคุณทั้งหมดนะคะ
นี่เดี๋ยวแยกมาถ่ายรูปเลย
มาได้ไงวะเอ็กเซก ผมชงขนมชั้นน่ารักเวอร์คุณแม่ อุ้ยออม tunic น่ารักมากเลยดูดิ โคตรน่ารักเลย อุ้ยน่ารัก
เออพามูจิมินิมอลมากแม่
อุ้ยน่ารักเวอร์ Hello Kitty เหรอเนี่ย Hello Kitty เหรอแม่เฮ้ย Uniqlo UT Hello Kitty ตัวยาว Hello Kitty ลิขสิทธิ์แม่ อุ้ย cotton มาแม่ตัวนี้ cotton มา cotton น่ารัก คุณหนูเวอร์แม่มีที่มัดเอวค่ะซิปข้างด้วย อุ้ย สวยเอาไปผูกเอียงนี่ เอาไปผูกเอียงนี่
มูจิมี มีมุม
เออมีมูยูมูยูโมค่ะมียูมู
ผ้าลินิน ผ้าลินินค่ะ
cotton S no S ค่ะน่ารัก cotton S no S
โอ้โหน้องอ้อมมาออกงานแบบพี่น่ารักมาก
เออ หรูหราเวอร์เนาะคุณนายอ่ะคุณนายเวอร์
นี่นี่นี่
สวยจังอุ้ยสีฟ้าก็บอกอุ้ยพี่ได้มือหนึ่ง
เมื่อหนึ่งบอก
ใช่ มือหนึ่ง มือหนึ่งค่ะ Edit Shein มือหนึ่งว่ะโอ้โหสวยมากสวยมาก
แขวนเลยแม่
พี่แล้วดูตัวนี้โอ้โหน้องอ้อม AG Plus น่ารักมาก พี่คะเซตสองเลยเซตสองเลย โอ้โหยิงอ้อม cotton อุ้ยอ้อม แกดูเหมือนเสื้อออกงานเลยชุดออกงาน cotton ชุดอ้อมดูดินี่ไปงานดาราเนาะน่ารัก น่ารักมาก cotton ใช่ น่ารักเลย อ้าว cotton มาอีกแล้วเธอ cotton อุ้ยมันเป็นแฟชั่น พี่ มาอีกแล้วว่ะอ้อมเซตเมื่อกี้ก็มาตัวหนึ่ง เนี่ย อุ้ยไม่มีที่แขวนแล้วน่ารักแล้วปะ น่ารักอ้าว ได้อุ้ย สวยมากเลยเนาะ เซตหนึ่งได้มาตัวหนึ่งนะพี่ตัวเนี้ยอย่างเงี้ยจริงโคตรน่ารักเลยบางตัวนี่คือหนูไม่รู้โอ้ซับในนี่หว่า ใช่พี่19,000พี่ต้องซื้อแล้วแหละเออกูเดินไม่ลงตะกร้าเลยมันลื่นมันลื่น พี่ชีฟองอุ้ย อ๋อน่ารักมากเลย เนาะอ่ะคุณแม่ คือเฮ็ดใด คือซ้ำ
เอาไลฟ์อีกค่ะ
ได้อีกเหรอเบาเนาะ พี่ก็ขอโทษแล้วกันไหลลงไหลลงโอ้ย cotton เธอ
นี่มินิมอลค่ะ
อ่ะ cotton Uniqlo จ้ะเขียวตองไปเขียวอะไรอุ้ยสวยจัง
มีดอกแดงเนาะ
ดอกแดง กำลังอากำลังบานสวยมากเอาโอ้ยพี่ พี่คะ ตัวนี้โคตรสวยเลยโอ้โหพี่โคตรสวยเลยดูดิโอ้พี่ดูดิโคตรน่ารักเลยอะ มึงอันนี้แบรนด์หรือเปล่าผ้าโคตรใหม่เลยผ้าโคตรดี ต้องถลกกันดิพี่ได้อีกปะลูก cotton cotton ค่ะพี่ cotton น่ารักเฮ้ย น่ารักกลาเซียน่ารักพี่พูดคำว่าน่ารักไปกี่ครั้งแล้วอะ ได้อีกปะ เนี่ยพวกเลยดอกเล็กเอาไว้ถ่ายรูปได้อีกปะลูก ได้อีกโอ้พี่โตเกียวโซเรียโซเรียพี่ซื้อเลยเซตนี้ปังมาก พี่คะพี่เอ็กเซเฟมี่นะเนี่ยที่เอามาแขวนคือเอ็กเซเฟมี่ตัวแพง เอ็นนี่เฟมตัวสวยเยอะมากจนแขวนไม่หมดนะพี่แขวนไม่พอน้องอ้อมเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้พี่ดูอะไรกระดุมเขา หรูมากโธ สวยมากผูกหลังด้วย เธอตัวนี้โอ้โห ไป คลาสสั้นยาวนะพี่นะไม่ใช่ยาวล้วนไม่ใช่สั้นล้วนนะพี่นะสวยมากตัวนี้ cotton นะพี่ cotton อันนี้เป็นโพลี น่ารักมากชีฟอง อันนี้เป็น cotton แล้วตรงนี้มันจะเป็นเนื้อเขาเรียกอะไรไม่รู้แม่ไม่แน่ใจแต่ว่าทำไมมากสุดพละอันนี้มือหนึ่งป้ายห้อยค่ะ อ่ะแม่ ไลฟ์ไว้2เซตใครจะรับทั้งลูกลด200 บาทเนาะหญิงอ้อมเนาะลูกรีวิวลด200 บาทค่ะ 10,900 ลดเหลือ 17,000 10,700นะคะพี่นะ <laughs> 17,000
ได้อีก
อู้ ได้อีก หูเบาจัด ฮะ ประมาณสองสามตัวนะแม่เนาะ โอเค อุ้ย แม่ออกงานอีกแล้วเว้ย
ออกงานเลยแม่
ไป อุ้ย ไปไม่กลับกันเลยบางกรวยแม่ตัวนี้ อุ้ย เป็นชั้นๆ ปะเนี่ย อ้อมเหมือนจะชั้นเลยเว้ย
ชั้นไหม
ชั้น ฉันรักเธอเนี่ย
น้องก็ชั้นนะ สวย
อุ้ย จริง อ้อม ถ่ายรูป ถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปเด้อ โอ้โห พี่จ้า พี่จ้า พี่จ๋า อันนี้ลูกค้าเวียดนามหรือลูกค้าจีนนี่เล่นกันอย่างนี้เลยนะ จริง จริงเลย โอ้โห ได้อีก เบาจัด เบาจัด
ตัวหนึ่ง
จ้ะ
อุ้ย ถ้าอย่างนี้สองตัวแล้วแม่
เออ โอ้โห กรูฟเนาะ กรูฟ กรูฟ มันเบา โอ้ย อุ้ย อ้อมสวย ได้อีกปะ
อีกตัวหนึ่ง เอา
อ้อมดู ได้ตัวนี้อีกแล้ว ตัวแพง ตัวปัง ตัวเวอร์ พี่โมโลดี้ค่ะ เซตเล็ก 2790 น้องอ้อมนับเซตแรกได้ 80 พี่เอาเซตสอง เชื่อจ๋อม
ใช่ค่ะ
สวยมากพี่ โอ้โห พี่ดู เซตแรกมี 80 ตัว เท่าไหร่นะ 80 เท่าไหร่ไม่รู้
82
มี 82 ตัว มันเป็นสั้นยาวคละกันพี่ จบเซตค่ะพี่ จ๋อมสปอยตัวเดียวพอ ไปไม่กลับ อ๋อ พี่น่าจะได้แบรนด์นะเนี่ย มันเป็นผูกหลังแบบนี้เว้ย เซตเล็ก 2790 ยกก้อน 10,900 พี่จ๋า พี่หนูการันตีความใหม่ของผ้าเลยนะ ผ้าสะอาดจริงเนาะอ้อมเนาะ
ใช่ค่ะ
ผ้าสะอาดมากนะคะ รับเซตสอง เย้
ขอบคุณค่ะ
ตัวนั้นได้สองตัวนะ เขาเรียกนะอ้อม นี่คอตตอนพี่จ๋า นี่คอตตอน
ไม่เอานี่ถ่ายรูป
เออ โอเค โอเค เราจะรีอีกไหมล่ะ พอก่อนเนาะ เพราะว่าพี่ต้องไล่งานให้ได้เยอะๆ ก่อน เดี๋ยวจ๋อมจะรีวิวแค่สองเซตก่อน เพราะว่าวันนี้จ๋อมต้องรีวิวเลยละ เทสหลายๆ รหัสให้พี่ๆ นะคะ พี่ขา หนูต้องเปิดหลายๆ ลูกนะ เขาเรียกนะ หลายๆ งานนะพี่นะ ใช่ จะยังไม่ได้รีวิวงานซ้ำนะพี่หนา นะพี่หนา นะพี่ขา พี่ขา
แต่ว่าเซตหนึ่งอยู่กับพี่
ใช่ เซตหนึ่งยังว่างอยู่ค่ะพี่ขานะคะ เดี๋ยวเหลือจะสามสี่นะพี่นะ เดี๋ยวยังไงจ๋อมค่อยมารีอีกทีนะคะ พี่ขอบคุณค่ะนะคะ เดี๋ยวจะรีบไลฟ์งานอื่นด้วย
ได้เลยแม่ ถ้าไม่อยากดูรีวิว
ใช่ สั่งได้เลยค่ะ พี่ขอบคุณค่ะ หุยจริง